พอไปเพน รู้แค่2 วิ เพนไม่ได้
สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาพูดข้อดี ข้อเสียของห้องรับฟังปัญหาจิตใจ ข้อดีคือมีผู้เชี่ยวชาญคอยให้คำปรึกษา รู้สึกผ่อนคลาย มีกิจกรรมต่างๆให้เล่นมากมายเพื่อความสนุกและก็ผ่อนคลาย ข้อเสียคือห้องเล็กเกินไปค่ะ หายใจไม่ค่อยออก ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาบอกข้อดีข้อเสียของห้องรับฟังปัญหาจิตใจนะคะ ข้อดีคือมีผู้รับฟังปัญหาจิตใจของเราเมื่อเรามีปัญหา และมีบอร์ดเกม มีเพลงให้ฟัง <laughs> มีบอร์ดเกมให้เลือกเล่นมากมาย ข้อเสียคือผู้คนเยอะทำให้ไม่สะดวกใจในการที่จะเข้าไปนะคะ ขอบคุณค่ะ